ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาเก็บบักหอยอยู่ อุตสาหครับพอดีครับพี่น้องโอ้ยเมื่อยจักหน่อยพี่น้องเด้อ ผมได้เห็นนกกระเตนมาติดคายครับพี่น้องเลยซอยเขาครับนี่ ผมลงไปเอาเลยพี่น้อง นี่ครับเอาไม้สอยบักม่วงเนี่ย สอยมาถึงครับปุ่นเขาอยู่กลางสาพี่น้อง จะเอาขึ้นมาได้แล้วครับนี่ นี่เปียกไปเลยตัวผม เสียไปเปียกไปเลย โอ้ยเมื่อยพี่น้อง สากลึกมิดหัวนะครับนี่ ที่เรียกว่าเอาไม้ไม้เนี่ยเอาไปถึงตัวเขาอยู่ดอกครับพี่น้องแต่ว่ามันสามารถบ่สามารถดึงเขามาได้ครับผมเลยตัดสินใจลงไป โอ้ยเมื่อยพี่น้องเอ้ย นี่ครับนกกระเตน รอตายแล้วลูกรอตายแล้วรอตายแล้ว รอตายแล้วนกกระเตนน้อยเอ้ยเพื่อนติดตะไคร่ผมดึงเลยได้พี่น้อง ว่าปุ๊บผมดึงเลยครับนี่ โอ้ยเมื่อย ดึงเขาลงมาเลยครับดึงเขาออกมาเลย พี่น้องคนนะ ตะไคร่ รอตายแล้วลูกรอตายแล้ว ที่แรกผมนึกว่าเขาตายเลยครับพี่น้องแล้วคราวนี้ผมมองเอ๊ะเหมือนเหมือนจะเป็นปลาตอดอะไรมากแต่เขาดิ้นครับ เขาดิ้นดิ้นแบบดิ้นตรงการหลุด ผมเลยตัดสินใจ ลงไปซอยเขา รอดตายเลยพี่น้องเอ้ยแต่คนเกือบตายครับ บ่ได้ลงไปว่ายน้ำแบบนี้โดนแล้ว โอ้ยเศร้าแหบๆด้วยผม โอ้ย รอดตายแล้วลูกรอดตายแล้ว เจ้านกกระเตนน้อยรอดตายแล้วลูก เดี๋ยวมาอีกเด้อลูกเด้อ อันนี้ตะที่เอ็นกลางไข่ไว้พี่น้องเพราะว่า มันมีนกกาน้ำลงมาครับพี่น้อง เห็นแต่ไข่ขาวๆพี่น้อง นกกาน้ำลงมากินลูกป่าครับ แต่ว่า ซ้ำนี่กับกันบ่อยู่แล้วพี่น้องนกกาน้ำมันตัวใหญ่เนาะ ไอ้นกกระเตนน้อยมาติดแทน โอ้ยพอดี บ่บ่อย่างโดนใจบ่ครับเพราะว่าอยากมาเก็บบักหอยนะพี่น้องเนาะ โอ้ยน้องเมื่อย เศร้าเศร้าก่อนพี่น้องเมื่อย รอดตายแล้วลูกรอดตายแล้วรอดตายแล้ว โอ้ยเมื่อยพี่น้องเลย ครับนี่อย่างโดนใจผมว่าให้มาเก็บบักหอย เก็บบักหอยได้ประมาณเกือบเกือบห้าสิบหน่วยเลยพี่น้อง คนนี้ไปเห็นเขาดินพอดีเออเขายังบ่ตายก็ได้พี่เอาไม้สอยบักกันม่วงมาสอย มันยาวนี่แหละพี่น้อง แต่ว่า ดึงบ่สามารถดึงตัวเขากลับมาได้ครับผมได้ลงไป โอ้ยเมื่อยพี่น้องเลย ฝ่าลงฝ่าเมื่อยเสียวน้องครับอยู่ผู้เดียว อย่างเจ้าของเป็นอย่างเนาะพี่น้องเนาะสากกันหน่วยบักดึกนะครับนี่ มิดหัวเลยครับพี่น้อง อันนี้ฝูงสูงกว่าเจ็ดสิบพี่น้องแต่ว่า สานี่มิดหัวเลยแหละครับ รอตายแล้วลูก พี่น้องขออนุญาตเก็บไอเอาตะไคร้ออกจากนกกระเตนครับพี่น้อง ซอยชีวิตเขากันครับนี่ ครับพี่น้องพอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ทำความดีพี่น้องวันนี้วันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง